สวัสดีครับ สวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะครับที่อยู่ที่นี่ครับศูนย์การค้า Paradise Park ศรีนครินทร์กรุงเทพมหานครนะครับวันนี้ผมกฤษดานนท์มีครับผู้ประกาศข่าวจากช่อง 7 HD รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้นะครับแน่นอนครับวันนี้เรามาอยู่ร่วมกันเพื่อที่จะร่วมกันเปิดงานที่ต้องบอกว่าเป็นงานขายสินค้าที่ยิ่งใหญ่นะครับกับงานช็อปสนุกชิมอร่อย Amazing Fun Fair 2024 นะครับโดยโครงการพัฒนาและส่งเสริมการค้าการลงทุนประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ครับ งานนี้จัดขึ้น 28 สิงหาคมวันนี้เลยนะครับ แล้วก็จะจัดกันยาวๆ จนถึงวันที่ 1 กันยายนนี้ครับ ที่นี่ครับศูนย์การค้า Paradise Park ศรีนครินทร์นะครับ และแน่นอนครับว่าวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านแขกผู้มีเกียรติมากมายนะครับที่มาร่วมกันเปิดงานวันนี้การจัดแสดงและการจำหน่ายสินค้าจากกลุ่มผู้ประกอบการกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง 2 80 คูหาครับ ต้องบอกว่าเป็น 80 คูหาที่คัดสรรเลือกสรรมาเป็นอย่างดีนะครับ สินค้าที่นำมาขายในงานมีทั้งอาหารสด อาหารแห้ง อาหารแปรรูป เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายเครื่องประดับของใช้ตกแต่ง และของที่ระลึก อันนี้แค่น้ำจิ้มนะครับ ของต่างๆยังมีอีกมากมาย ตามที่ท่านได้เห็นตามบูธต่างๆเลยนะครับ เรียกว่าช็อปก็สนุก ชิมก็อร่อยทุกบูธเลยนะครับและในงานครับยังมีกิจกรรมส่งเสริมการขาย มีทั้งสินค้านาทีทองการประมูลสินค้าราคาเริ่มต้น 1 บาท การแจกคูปองสินค้าเป็นเงินสด 50 บาทครับจับรางวัลท่านที่ซื้อสินค้าภายในงานนะครับครบ 300 บาทท่านไปตรงบูธอำนวยการได้เลยนะครับไปแลกรับคูปองเพื่อจับสลากชิงรางวัล ของรางวัลเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ขวามือผมมีเยอะแยะมากมายนะครับและเรายังมีการแสดงจากศิลปินนักร้องและวงดนตรีทุกวันด้วยนะครับเลยนะครับอยู่กับเราที่นี่แล้วนะครับจะขออนุญาตแนะนำท่านแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานนะครับแล้วก็ท่านจะเป็นประธานในการเปิดงานวันนี้ด้วยนะครับคุณชุมพิษเดชรัตน์ครับท่านรองผู้ราชการจังหวัดนครสวรรค์ครับ และขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับท่านบรมัตถ์พงษ์พลเยี่ยมพาณิชย์จังหวัดกำแพงเพชรครับ คุณวิมลเจริญฤทธิ์พาณิชย์จังหวัดอุทัยธานีครับ คุณวิษณุวัชรินทร์รัตน์ผู้แทนพาณิชย์จังหวัดนครสวรรค์ครับ คุณนุจรินทร์นินมณีครับผู้แทนพาณิชย์จังหวัดพิจิตรครับ คุณชวรมมังคลคีรีครับผู้อำนวยการฝ่ายผู้เช่าสัมพันธ์กลางและสนับสนุนการขายศูนย์การค้า Paradise Park ศรีนครินทร์นะครับ และขอขอบคุณท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะครับท่านแขกผู้มีเกียรติขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงชุด Amazing Fun Fair 2024 ครับ
ในนามสำนักงานพาณิชย์จังหวัดกลุ่มภาคเหนือตอนล่าง 2 ผู้จัดงานชอบสนุกชิมอร่อย Amazing Fun Fair 2024 ขอขอบพระคุณ ท่านชุมพิษเดชรัตน์ รองผู้ว่าการจังหวัดนครสวรรค์เป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีเปิดงานในวันนี้ สำหรับการจัดงานชอบสนุกชิมอร่อย Amazing Fun Fair 2024 ในครั้งนี้ สำนักงานในกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างสูงได้รับจัดสรรงบประมาณเพื่อดำเนินการจัดการภายใต้โครงการพัฒนาและส่งเสริมการค้าการลงทุนประจำปีงบประมาณ 2567 จำนวน 1 ครั้ง โดยกำหนดจัดงานระหว่างวันที่ 28 สิงหาคมถึง 1 กันยายน 2567 ณ ลานรอยัลพาร์คพลาซ่าชั้น 1 ศูนย์การค้าพาราไดซ์พาร์คศรีนครินทร์กรุงเทพมหานครแห่งนี้ รวมระยะเวลา 5 วัน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเชื่อมโยงโครงข่ายสร้างช่องทางตลาด ยกระดับรายได้เพิ่มมูลค่าจำหน่ายสินค้าให้กับผู้ประกอบการผู้ผลิตในกลุ่มภาคเหนือตอนล่าง 2 รวมทั้งส่งเสริมสร้างโอกาสเชื่อมโยงตลาดสู่ผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศ เพื่อให้เกิดความเติบโตอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน โดยกิจกรรมหลักๆในการจัดงานเป็นการจัดงานแสดงและจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ชุมชน การเชื่อมโยงทั้งในและต่างประเทศแบบ on-site และ OBM โดยมีผู้ซื้อส่งออก ผู้ส่งออกสินค้าก็จะมี เข้ามาพบกับผู้ประกอบการและผู้ผลิตภายในบริเวณงานโดยตรง
นะครับแขกผู้มีเกียรติและก็สื่อมวลชนรวม และ พ่อค้าแม่ค้านะครับที่จะมาจาก กำแพงเพชรนะครับนครสวรรค์อุทัยธานีและพิจิตรนะครับก็ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เป็นประธานเปิดงานช็อปสนุกชิมอร่อย Amazing Fun Fair 2024 ในครั้งนี้นะครับซึ่งเป็นการจัดงานภายใต้โครงการส่งเสริมการค้าการลงทุนของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง 2 ของปีงบประมาณ 2567 นะครับ ตามที่ท่านพาณิชย์จังหวัดกำแพงเพชรได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ เป็นการ จำหน่ายสินค้า และเพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางการตลาดให้กับผู้ผลิตและผู้ประกอบการตลอดจนเป็นการ ประชาสัมพันธ์สินค้าดีสินค้าเด่นของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง 2 ซึ่งประกอบไปด้วยจังหวัดนครสวรรค์จังหวัดพิจิตรจังหวัดกำแพงเพชรและก็จังหวัดอุทัยธานีให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น โดยในวันนี้เราได้นำสินค้าดีสินค้าเด่นของทั้ง4จังหวัดอาทิเช่นสินค้าอาหารสินค้าเสื้อผ้าและสินค้าที่ทำจากสมุนไพรมาจำหน่าย จากผู้ผลิตสินค้าโดยตรงภายในศูนย์การค้าแห่งนี้นะครับสุดท้ายผมก็ขอขอบคุณนะครับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องและหวังว่าการจัดงานในครั้งนี้จะเป็นอีกช่องทางในการทำการตลาดที่จะสามารถสร้างรายได้และก็เพิ่มขีดความสามารถให้กับทางการค้าให้แก่กลุ่มเกษตรกรกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ผู้ประกอบการของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง2ตลอดจน ผู้ เยี่ยมชมงานมีความพึงพอใจในสินค้าที่นำมาจำหน่าย ทำให้การจัดงานในครั้งนี้ประสบความสำเร็จและ บรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งใจไว้ทุกประการครับ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วก็ผมขอเปิดงาน ช็อปสนุกชิมอร่อย Amazing Fun Fair 2024 ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
ขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดงานช็อปสนุกชิมอร่อย Amazing Fun Fair 2024 สุดยอดของดีคัดสรรคัดสรรของดีสินค้าเด่นกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างสอง นครสวรรค์ กำแพงเพชร พิจิตรและอุทัยธานีณ บัดนี้ 5 4 3 2 1
ขอเสียงปรบมือให้กับพิธีเปิดงานที่ยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ด้วยนะครับนี่คือสัญลักษณ์ของการขับเคลื่อนและกระตุ้นเศรษฐกิจเชื่อมโยงด้านการตลาดการประชาสัมพันธ์เผยแพร่ภาพลักษณ์สินค้าและบริการของกลุ่มจังหวัดเป็นอย่างดีนะครับ